สบายดีพี่น้องยามแลงครับผม สวัสดีครับมาเฮ็ดแนวกินกินแลงกันพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ปลา น้ำปลาร้ามาก้อยกินพี่น้องเลย อันลุงเล่าให้แฟนปลาร้าอันน่ะ ลุงหน่อยเล่าให้มาเฮ็ดกินกับลุงเบิ้น อันแต่ว่าน้องม่นบ่อยู่นำดอก น้องม่นเพิ่นไปเล่นเฮียนนางอ้น น้องสาวโทรมาเอิ้นไปกินเป็ด ข่อยก็เลยยากลูกข่อยบ่อยากเอาไปกวนกันเพราะว่า ทั้งน้องทั้งอ้ายของกาหน้าทั้งพี่น้องของอ้นน้อยก็มา
นี่ เอารหัสแหละ
คนมันหลายนะพี่น้อง
เอามากูเด้อ รหัสมันแรงมากู
ทั้งเด็กน้อยก็หลายเขาเลยบ่อยากเอามาหน้าไปกวนกัน
เพราะว่ามันไว้ตัวคำมาแล้วให้
ข่อยก็เลยสิเฮ็ดกินกับลุงเบิ้นส่วนน้องม่นเพิ่นไปกินกับน้องสาวเพิ่นไปกินเป็ดกินห่านพี่น้องเอ้ยแต่บ่ค่อยกินปลาเนาะลุงเนาะ
โยงที่ดินไม่อ่ะมือจะสิหดหลาย
<laughs> โอ้มื้อนี้บ่ได้ฮดเด้
โยดแล้ว
เออ
มันยังสักบ่เล่นเลย
มันยังอัน ชุ่มชื่นอยู่เนาะ
มันชุ่มชื่นอยู่
ครับ
มันบ่มักน้ำอะไรเนี่ยนะ
มา มาพี่น้องเอามาเบิ่งปลา ตัวใหญ่เติบ อันนี้เขาเอิ้นปลายังปลาในที่ลุงเนี่ย
วันในคำ
สีบางงามเลยพี่น้องสดๆได้เลยพี่น้องเห็นปะ
ฮัลโหล
ยังแบบๆอยู่เลย
ไอ้น้อยยังอยู่หรอ
เพิ่นสิก้อยสู้กินพี่น้องก้อยปลาเนาะ
บอกเราลงมา
ก้อยปลากินกันพี่น้อง
เอาไปกินข้าวแดงไปกัน
อันนี้ก็ ผักลุงเราเก็บสดๆมาจากสวนเราเองเลยพี่น้อง
เห็ดลาปลาแล้วไป
สดๆเลยมากินกับก้อยปลา มาพริกพร้อมสดๆเลยอันนี้ก็เราตากไว้ย่าแม่หมอนมาแล้วก็เอาไปกินที่นางอ้นน้ำเอาเริ่มมันนะลุงนะมาเนี่ย
เลย
แต่ว่าป่านี่มันงามนะลุงเนาะ เอาไปเลี้ยงในตู้ก็ยังคิดได้เลยสีแบบนี้เนาะ
เอา เอาสบายเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
พวกปลาเห็ดลาบปลาให้ กินแมลงกัน
ปลาบ่แม่นมันแม่ไข่มันติลุงนั่น
ย่านอยู่ปลาในคำนี่เขา
แม่นอยู่ แม่น
ปลาในคำปลาในทอง
นี่แหละอันพี่น้องพุ่นว่าปลานิ่นปลาในนะลุงเนาะ
เนี่ยปลาในคำ
ต้องเอาเกล็ดมันออกก่อนเฮาสิเอาแต่ซีนมันนะพุ่นของข่อยมาแล้วลุงบ่ได้
เอา ฮะ
พุ่นได้เสียงแวดๆมาแล้ว
นั่นแหละ
เห็นยังลูก เนี่ยให้ลุงเราทำการชำแหละก่อนเด้อพี่น้องเอาพี่น้องอันนี้ก็นี่ละได้ออกมาแล้วเนาะลุงเนาะสองตอนใหญ่พี่น้องเลย
เอาลาบเอาพอกินกับพี่น้องเลย
แม่น
ลายเลย
เอานี่ใครได้หลายเติบเลยพี่น้อง อันนี้ลุงเราก็จะเห็นได้แล้วสีจังไหนหัวมันต้มมาลุง
ต้มเด้ผมต้ม
โอ้วันนี้นางน้อยเพิ่น มาเฮ็ดซอยลุงเบิ้นเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาพอดี
มา แต่เพิ่นมาพวกเขาขวดได้เขาขวดเบิดดีเลย ตัวนี้คอยจัดการเอง ละ
ส่วนใหญ่เพิ่นน่ะคือสิม่วนกรุบอยู่เนาะอยู่พุ่นเนาะ
บ่แล้วไปแล้วก็นั่งท่าเอาไก่ว่ามาต้มพี่
ที่
มาต้มอยู่พี่บ่
เออ
เอาน้ำมันเห็นยังอยู่ตลาดสว่างนั่น
เอาไก่
ถ้าเอาไก่ข้ามเลยยักไก่เลยมาพี่
โอ
ไม่ใช่
้
กิน
เอาได้ไว้ไปกินต้มเป็ดน้ำน่องกันนะ
เขากินเละแล้ว
<laughs> ทั่วไปไปสวย
มีแต่จังหน่อยแหละโทรถามเบิ่งกันสิมาแล้วสิไปลาดเอา
เออแม่น
วันนั้นเอาเลย
เออกันนั้นเดียวเพิ่นย่านให้ลุงมันไปหัดเอาน้อง
อันนี้หน่อยไปลาดเอา
โอ้นั่งหน่อยไปกันไหนเออเอา
ไปเป็นแล้วครับ
โอ้สรุปแล้วมันสิมาขายกินอยู่พี่คือเก่า
คือที่ไม่นั่นนั่นหน่อยหรอกเนี่ย
<laughs> เออ
เอาเรียกว่าเขากินต้มมันยังกันบ่เขากินแล้วแล้วว่ะ
เอา เอ อเขากินตะเวนน่ะเนาะ
เออ
คือว่าเพิ่นก็อยากไปเล่นน้ำลานน้ำน้องน้ำมือซื่อนั่นแหละ
ครับนะก็สิจับไปมาต้มนี่
แม่นแม่นบัดนี้ก็ลุงก็สิฝากน้องลุงเนาะ
หน่อยจะโทรถามเด้อ นะครับ
บ่ได้หลายเติบเดือนลุงเนาะ
เออ
โอ้เนื้อมันงามไหมเนาะลุงเนาะ
งาม
เอาเบิ่งในหม้อพี่น้อง มักแต่เต่าเพิ่นนั่นแหละ โอ้ใส่ใบส้มลมโอ้เขาเอิ้นใบส้มเสี้ยวเนาะ
ส้มใบส้มเสียว
โอ้ใส่ใบส้มเสี้ยวโอ้ควรพี่น้อง
ขามกับมีบริษัท
โอ้แป้งนัวเพิ่นเนี่ยคันได้คนนะพี่น้อง <laughs> มันยังอยู่ทั้งใบอย่างนี้อยู่
นางน้อยเด้อ
ไอ้คนที่ใช้กว่าจะว่ามันน้อยโพดนะเลยเอาลงมาแล้วพอไปอยากกินก่อนเลย
<laughs> เออ
ปลาหอมเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว
เออเพิ่นไปเอาหัวจิงไข่มาใส่ให้ลุงเพิ่น
หอมเรียบร้อยแล้ว
เราพอใส่แล้วนะเราพอบุ้งเขาก็จะเอาลงหม้อเลยบ่าย
เออเอา
แต่พอ
มันก็หอมมือเก่าเนาะหน่อยเนาะ
เนี่ย
เออใส่เลยเนาะ
เอา
บ่ไปมันเหี่ยวมันเหี่ยวแบบ
สูตรเพิ่นพี่น้อง
ชุกแล้วกาชิมแล้วกาขัวข้าวคั่วเลย
เออจะมาเฮ็ดงามเด้อ
ข้าวคั่วมันนี้ครับ
เออ
ใส่ใบอันนี้แทนมะขามก็ได้เนาะลุงเนาะ
จะได้คือกัน
เออ
ส้มเพื่อน
คนส่วนใหญ่เขามักไทยไปไปเลยกับอันนั้นอันนี้ครับ
เอ อ อยู่บ้านก็มีใบส้มลมเหมือนกันเลยส้มลมก็ใส่ได้เออ
เออตรงนี้ มะขามแบบมัน
อันนี้เขาเอิ้นใบส้มเสี้ยวตอนนั้นมันบอกก่อนลุงอะนะอันนี้ส้มเสี้ยวเนาะ กับส้มลมกับส้มคือกันแต่คนละแบบ ลุงฝากลุงก็คิดได้ตำเหมือนกันบ่บัดนี้
ใช่
เราใส่โคกตำเหมือนกันเนาะ
ตำไหน ตำ
ปลาผักคนจัดเต็มเลย สรุปแล้วจะเอาไก่มาต้มพี่ <laughs> เอาโอเคจัดไปมันเฮ้ยสูตรลุงวันนี้กัน ต้มวิญญาณป่าครับมันก้อยป่าสุกินเด้อพี่น้องอันนี้ต้มหัวมันเอาอันนี้ลุงที่ครัวเขาครัวก่อนนะลุงเนาะ ครัวเขาครัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หอมหอม ผักเอาหลายชนิดเลยเก็บจากสวนเราเองนะลุงเนี่ยเนาะ
สอนเอง
บ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง
บ่ได้ชื่อแหละ
สารพัดผักบ้าจะแล้วหรอบ่ เบ
มาเพิ่งการกัดเลยนะ
ย
นี่เลยเก็บสดๆได้เลย
พี่กันสดๆนะครับ
เก็บบางคำ เก็บกัดเลย
เบย
มันบุเพชรทางที่เขากัดเลย
เออ เออพี่กับปักเพชรกันสดๆอันนี้ลุงตำพ่อแล้วบ่อันนี้นะ
เออ เออถ้าข้าวคั่ว
ตัวตาเขาขัวกันพี่น้อง
แล้วตำไปเลยบาดนี้
มาพี่น้อง เขาต้องเอาใหม่ยังหน่อยนะลุงเนาะ
เออขึ้นมาแค่หน่อย
ถ้าแม่นเป็นข้าวคั่วที่เฮาใส่เอ็นพวกอ้อมป่าอ้อมหยังเฮาก็คั่วซ้ำนี่ก็พอเนาะ
เอ อพวกอ้อมแหละ
แม่นแต่ว่าอันนี้เฮาจะเอาไปตำใส่ก้อยใส่ลาบเราต้องเอาใหม่ยังหน่อยพี่น้อง
ให้มันเป็นสีสันเลย
เออ <laughs> โอเคครับ เอาพี่น้องตอนนี้มาถึงขั้นตำข้าวคั่วแล้วนะครับผม ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วเราจะ <laughs> เออ
ไอ้พี่น้องเลย ไปจับเบิ่งกันเข้าหัวมันโอ้ยเบิดแหละเลยมันสร้างมันเป็น
<laughs> พี่เขามีป่ะลุง
มี
พี่เขามีเนาะ
เออได้
เอาโอเคครับ เอาพี่น้องมาเนี่ย วันนี้ลุงเล่าข้าวคั่วใส่หอมนะลุงเนาะ
เออ
หอมขนาดนี้ ข้าวขวดเราต่ำซะจนว่า <laughs> จนแหลกพี่น้องเลย โอ้ข้าวเหนียวตุ้ยนะลุงเนาะ
เออ
ขนาดพี่น้องเลย เราซีมน้ำเราก่อนน้ำปลาแดกเรา
ว่าต้องปรุงเลย
มันปรุงอย่างนี้เลยลุง
ปรุงอยู่นี่แหละ
อันนั้นคือแป้งนัวเด้อพี่น้องว่าลุงเพิ่นก็กินแป้งนัวกันเด้อนะแต่แป้งนัวนี่มันก้อนใหญ่นะลุงเนาะ
เออ บ่
เป็น
ไปนัวบ้านพุ่นแล้ว มันก็มีโตน
เม็ดใหญ่เม็ดน้อยเนาะ
มีอย่างน้อย
ใส่เกลือเลยพี่น้องมัน
ปลาแดกมันใส่เลยเด้
เกลือ โอ้ยจะเป็นอย่างน้อยทางหลังข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่นเล่น ตาเฮียนน้อยเพิ่น ขาวอกโลก เอาตำไปแล้วน้ำมันยังใส่ที่หลังดิลง
ใส่ทีหลังทำ ผมตัวใส่หน่อย มันจะ
คนไปเรื่อยนะลุงเนาะ
คนไปเรื่อย
โอ้ย ยังคนยังขึ้นเด้อเคยเบิ่งบนิท่านกอมมันเรียงหนึ่งนะ อันก้อยปลาตองปลาตองลูกเคย
มาถามคนเคยบอก นะเออก็เห็นอยู่กับ
คนไปคนมาลงอยู่ในหนองครับ
มีหลายแบบได้พอเราเคยได้
เออ
มีหลายแบบ
เออว่าเราก็ได้ก็เห็นเฮ็ดเมนูนี่แล้วก็คือนอนรถ
ค่อยก็ เบิ่งแล้วก็คือหัวคือกันตัว
แต่ว่าอันนั้นเป็นปลาตองนี้มันปลาในเนาะ คือกันนะเนาะลุงเนาะ
เออคือกัน
มันปลาห้ำเลยพี่น้อย เฮ็ดไปเลย เบิ่นไว้เฮ็ดน้ำกินเก่งเอาลุงชิมเบิ่งเนาะพี่น้องมัน
โอ้คักแหละ
เบ้
ซอสหอมเป้าเผ็ดคักเลย
เอาใส่ข้าได้ใส่ผักแม่นบ่ลุง
ยังแล้ว
ซอยผักเด้อพี่น้องมาเนี่ย นี่ว่าไปเป็นตากล้องให้ลุงเก็ดสู้กินเด้อพี่น้อง
เอากินก่อนเขาเลยบอกเขาประมาณกินก่อนเลยเนาะ
เออเพิ่นบอกให้กินก่อนโลด
เออ
เพิ่นว่าข่อยแน่นท้องมาพาลุงกินก่อนโลดเพิ่นว่า
เออ แต่กระเจ้าบนอยากกินทิพย์แน่มัน
เพิ่นนั่น เล่นน้ำนองเพิ่นก็สิม่วนเนาะลุงเนาะ
อืม
เฮฮาปาร์ตี้
อีแม่ก็อยู่คนแน่เด้
อยู่นำกันหมด
เพิ่นมาแล้วก็เพิ่นไปคนแน่แล้วอ่ะ
ข่อยเอาลูกให้เพิ่นให้เพิ่นม่วนไว้เพิ่นอยากนำลูกพี่น้อง เดี๋ยวลุงสิซอยผักแล้วล่ะบ่ลุง
เออ
กี้ว่าอันล่างเนื้อล่างตัวให้ลูกข่อยพี่น้องเอ้ย
อืม
ปาดคักขนาด
เดี๋ยวห้ามเครือมันครับ
เอา
เอาพริกใส่ก่อนเด้อ
เอาครับ แต่งงามก่อนเวียพี่น้องเป็นธรรมดา <laughs> ลิลลี่บ่ขัวบ่ลง
จักเออถามมึงด้วย
วันนี้กินต้มเดี๋ยวถามกัน
ขัวกัน
เอาพี่น้องมาวันนี้พงลุงมาจัดพาเราจัดงานไม่ดีพี่น้องอันนี้ซุปของลิลลี่ แต่ว่าเพิ่นว่าให้กินก่อนมาซั่น
เอา
ลูกข่อยไปหยังเนาะข่อยไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เอามาพี่น้องมา
ฮะสบายดีด้วยนะ
สวัสดีครับวันนี้กินกับลุงสองคน
เออสองคน
พุทราควายหลานหลานว่าข้าวคันไม่อยากว่าซั่น เอากินก่อนแล้วลุงเอา
เพิ่นเอาร้านแน่
เอาหลาน
เอาน้ำมาแน่ เดี๋ยว
ผู้หนึงข้าวเหนียวผู้หนึงข้าวเจ้า อันนี้ดัดจริตจังหน่อยก่อนช่วงนี้ควบคุมน้ำหนัก
กินแบบนี้เลยเลยนอนน้ำมาท่านอาบแล้วไปกินนั่งกินข้าวก่อน
นี่เกี๊ยวขึ้นบ่ลงหรือเกี๊ยวธรรมดา
ก็คือ แล้วเอามาทางเก่าอ่ะ
แม่นบ่
อืม
เอาต้นนี้เฮียนดิ
อืม
เอาขั้นเหมือนอยู่
เดี๋ยวว่าต้องว่าเขาไปเก็บด้วยเมื่อคืนก่อน แก่เริ่มแก่เลย
มันต้นใหญ่ยังหลายเลยอยู่หั่นน่ะ
อ่า
น้องว่าจะเก็บมาเขาลืมจังว่า
อืม ก้อยก็ว่ามันก็คือหมากธรรมดา กินเบิ่งว่าคืน มันบ่เป็นน้ำเลย
เกี๊ยวขึ้นแบบว่าไม่หนาว
อืม แบบนี้นะ
มันต้มลง แซ่บครับ ก็เลยแซ่บทั้งน้ำมันเห็นเลย ก้อยปลาสูตรลุงเบิ้น ผักบ่ได้ซื้อจักอย่างเลยเนาะ กินทั้งหากเลยเนาะลุงเนาะ
มาก็ล้างเกลี้ยงอ่ะ เลือกผักกาด
ผักกาดหินบ่ลุงอะ
อืม
โอ้ผักกาด
ผักกาด
กวางตุ้งอะเนาะ
อืม
ผักกาดอันดอกมันเลียงกันบ่นี่
ผักกาดมันก็เป็นดอกอ่ะ
อันย่ำเพิ่นเป็นดอกดอกมันเลียงอะ
เออ
น้องมาหน้าย้ำจีนอนเพิ่นเนี่ยอยากตามหาแม่เพิ่นน่ะนะ สัญชาตญาณเด็กน้อยเนาะลุงเนาะ มันเลยอยากงอนะจังน้อยจัง มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องฝีมือลุงเบิ้น อากาศก็ฮ้อนฮ้อนขึ้นนี่ก็ได้ ลมก็บ่มีเลยพี่น้องนิ่งเลยเห็นบ่ใบไม้นิ่งขนาดเลย กินไปคุยกันไปกับลุงนี่นะพี่น้องเอ้ยแซ่บๆก้อยปลาใน
อืม
กินรถยังดีเจ้า มันน่ะเพิ่นย่างดีเนี่ยนะพี่น้อง เพิ่นบ่อยากนอน
เลือกไข่มันเผ็ด
เอาไปนอนหน่อยดิ
ผักเลือกไข่ไหม
เอาไปแล้วบ่นอน
กินบะเผ็ดไข่มันกินผักเลย
นี่ยังลูก เป็นไหนเจ้านายพรน่ะ เอาคนละคำลุงมา
อืม
เอาบ่ลุงเป็นคนเฮ็ดเอาคนละคำ
โบราณเนาะ
ผมว่าเอาผู้เดียวเด้ <laughs> มันได้หลายเนาะลุงเนาะ
นะ
เอาให้ลุงเอาให้ลุงฝีมือเราขอจดแล้วน้ำก็พอ
มาคนละนั้น
นี่เพิ่นอยากให้ใส่นี่ให้ เอาใส่เพิ่นได้นั่นดิ
ไข่มัน
มันก็ดี เมียไก่มันเลยแซ่บนะลุงนะบ้าน
อืม
โอ้ยมีแห้งเลยพี่น้องเนี่ย ว่าเป็นไก่หิวเขานำเป็นตา
ปลา
ลุงมาหาป้าเนี่ยเนาะ
มันเป็นปลาธรรมชาติปลาหนองเหมือนกันนะ
หิวน้ำแล้ว บวกกับคนเห็ดแซ่บพร้อม
<laughs> เออมันก็หิวแน่เลย
<laughs> โอ้โหเพิ่นบ่อยากอยู่ข้างในลุงอะ อันใหญ่นะ
อืม
ให้อยู่ข้างในบ่อยากอยู่
เออ
ว่าหมายเพิ่นน่ะ
อยากเล่นน้องนรินทร์
เพิ่นอยากอยู่อิสระเพิ่นนะบ่อยากให้มีผู้ดึงไว้
แม่น แซ่บ นี่อันพวกเจ้าอันนี้ดิบ
อืม เราคืนเลย
เยอะคือ
เคยแล้วเขาเป็นอะไรกกของเครือขาวอ่ะ
มันนึกว่าเพิ่นแก่ธรรมดา
อ่ะ
เครือหวานเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ มันกก ไม่รู้
จังหน่อยก่อนพี่น้องแซ่บเลยกินกันลุง
เบิ่งมาผิดมันบ่ได้กัดเลยนะเนี่ยไผกับกัดเนาะ
ลุงไม่กินข้าวเจ้าบ่
ใช่ปะ
โอ้เผ็ดนะบัก เผ็ดหายแก่ เผ็ด มาปลูกตลาดแล้วมาปลูกกับเผ็ดเจอ
อ่ะแกงนี่จนเย็นเลยเนาะ
อืม
ต้มย่านป่า
อืม
เรามีแห้งเนี่ยครับ
ต้มๆเลยนะ
เนี่ย ผมกลัวคนเดียวแล้ว บ่อยากให้เขาอยู่จ้ะ
เออ บ่อยากให้ใหญ่อยู่อะ เสียงหัวที่ลุงเหมือน
เสียงหัว
คำเขาคุยไม่รู้นั่นน่ะ พี่น้องเออสงสัยกับใหญ่บ่อันนั้นกันปานใด
เออ
แต่ว่าก็ความรู้สึกว่าบังคับนะลุง เขาอยากออกไปเล่นเล่น บังคับให้เขาอยู่ในห้องน่ะนะ ความหมาย
บ่ดึงนะ มันจะมาดึงเข้าห้อง
ลูกว่ากุ้มน้ำหนักกินหลายมันเบิ่นมัน
บ่เป็นหยัง
อ๋อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เอาลุงเนาะ
มันบ่แม่นอาหารมันแน่
งาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง โอ้ คลิปนี้แซ่บแฮงดี
ลาไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ